พ่อใหญ่ฮีโน่ ข้อยสิไปตลาดแหม เจ้าสิกินอิหยังบ่
โอ้ย แล้วแต่เจ้าดอก จะกินหยังก็ซื้อมาโลด ข้อยเมื่อยอยู่ช่วงนี้ บ่ทันได้กินหยังดอก
เออ ซั่นล่ะ ข้อยเห็นเจ้าเฮ็ดงานเมื่อย ข้อยก็อีโตนเจ้า เจ้าอยากกินหยัง ข้อยก็อยากเฮ็ดให้เจ้ากินแหม ช่วงนี้ก็ได้ยินเจ้าจ่มว่าเมื่อยดู๋ มื้อเช้านี่ก็เห็นนอนเฮ็ดขี้ดีอยู่ ฮอดบ่ลุกมากินข้าว โตนเจ้าอยู่
โอ้ ขี้ดีแม่มึงเนาะ
จ้า เสื้อผ้าหน้าแพรก็คือกัน อย่าสู่ใส่แต่ตัวเก่าๆ หลาย
เอ้า ก็คนเฮ็ดงานเนาะ ว่าโดนมันก็เปื้อน มันก็ธรรมดานั่นล่ะ
อันที่ข้อยซื้อมาให้น่ะ มีแต่ตัวใหม่ๆ ดีๆ ก็ฮู้จักเอามาใส่แหน่ ข้อยก็อยากให้เจ้าเป็นตาเบิ่ง อยากให้ดูดีแหม
เออ เข้าใจอยู่ เจ้าก็คือกันนั่นล่ะ สิ่งดีๆ ข้อยซื้อมาให้น่ะ เจ้าก็ฮู้จักเอามาใช้แหน่
แม่นหยังล่ะแนวดีๆ หั่น
เอ้า ก็ประกันนั่นเด้
จ้า
ซื้อมาถิ่มไว้ ส่งเบี้ยถิ่มไว้ซื่อๆ บ่ได้ใช้ประโยชน์อิหยัง ว่างๆ ก็เอามาใช้ได้แหม